สวัสดีครับผม วันนี้ก็มีโอกาสมาลงแพตกปลานะครับผม ที่ย่านบางไทรอยุธยานะครับ นี่ก็เป็น ครั้งแรกนะครับที่มาลงแพ ตกปลาอย่างเต็มรูปแบบนะครับผม เพราะว่าเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ได้ตกนะครับ มารอบนั้นครับมากับทิดฮวกนะครับ ทิดฮวกพามานะครับ แล้วผักเข้านะครับ แทบจะไม่ได้ตกปลาเลยนะครับผม วันนี้มีโอกาสก็เลย ลองมาอีกครั้งนะครับ ค่ะจองไว้2กะนะครับ กะเช้ากับกะดึกนะครับผม ก็เดี๋ยวเอาของลงแพแล้วก็ เตรียมอุปกรณ์สักครู่นะครับ เดี๋ยวรอชมกันนะครับ วันนี้ก็เตรียมเหยื่อมาไม่เต็มถังนะครับ ครึ่งไปทางค่อนหน่อยๆนะครับผม ผมปั้นเหยื่อไม่ใหญ่นะครับ เซฟไปในตัวด้วยนะครับผม <laughs> ปั้นก้อนเล็กๆพอนะครับ นี่ครับจองแพหนึ่งไว้ครับผม แพสีฟ้านะครับ แพหนึ่ง ครั้งแรกที่ผมมายังไม่มีทางเดินอย่างนี้นะครับ ต้องขี่เรือลงแพนะครับผม เดี๋ยวนี้สะดวกสบายแล้วนะครับ มีทางเดินทะลุถึงทุกแพนะครับ ก็ส่งกระสุนชุดแรกลงน้ำไปแล้วนะครับผม วันนี้ก็แบกมาทั้งหมด 9 คันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม จะหาบหรือจะแห้วนะครับ กลับบ้านนะครับผม เติมพลังกันนิดนึงนะครับ มาแล้วครับไม้แรกครับสัญญาณไปคันมาแล้วครับผม เดี๋ยวมาดูกันเป็นปลาอะไรนะครับ นี่ครับไม่แห้วแล้วครับเป็นปลาตะโกกไซแวนนะครับผม1แต้มนะครับ ปลาก็กินเรื่อยๆนะครับผมพอได้วัดอยู่นะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตใช้เป็นเสียงประกอบนะครับ เนื่องจากที่แพมีเสียงเพลงดังเป็นระยะระยะนะครับผม อันนี้ดึงลอกออกเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูไซส์ตัวนี้นะครับผม นี่ครับไซส์สวยอยู่นะครับผม ประมาณ5ขีด6ขีดน่าจะได้นะครับ ก็พอได้นะครับ ก็เก็บสะสมแต้มไปเรื่อยๆนะครับผม ได้ปลาพรมขึ้นมาประมาณ 3-4 ตัวนะครับผม แล้วผมก็ เปลี่ยนเหยื่อนะครับ เพื่อจะหนีปลาพรมนะครับผม เปลี่ยนกินเหยื่อนะครับ แล้วก็มันก็ได้ผลอยู่นะครับผม หลังจากนั้นผมก็ไม่เจอปลาพรมอีกเลยนะครับ ไปครับ วัดแล้วก็ปั่นยิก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 นะครับ เหมือนเดิมครับ ยิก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 เหมือนเดิมนะครับผม ติดมา2ตัวนะครับ ตัวเล็กด้วยครับ ตัวเล็กหลุดไปก่อนนะครับผม เหลือตัวใหญ่อยู่ก็โอเคนะครับ ปลาก็ไม่ถึงกับกินจัดนะครับ จัดอยู่อย่างเดียวครับผม แดดจัดมากเลยครับผม กลางวันนี่แดดร้อนแดดจัดเลยนะครับ นี่ครับกลางวันครับมันจะมีเรือวิ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม สองลำนะครับไม่รู้ว่าเป็นเรือของเจ้าหน้าที่หรือเรือของอะไรนะครับวิ่งกลับไปกลับมาอยู่นะครับ วิ่งอยู่อย่างนี้ตั้งแต่5 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นเลยนะครับ นี่ครับคลื่นก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ถ้าคันเบ็ดไหลตกน้ำไปคงไม่กล้าข้ามไปเอานะครับ มันก็จะมีช่วงที่ว่าคลื่นสงบสงบนะครับปลาพอได้กินเหยื่อบ้างครับ พอหลังจาก5 โมงที่เรือวิ่งไปวิ่งมานะครับผมปลาก็เริ่มเงียบๆนะครับ นานๆจะขึ้นมาตัวหนึ่งไม่เหมือนช่วงเช้านะครับที่ยังไม่มีเรือมาวิ่งนะครับผม นี่เป็นปลาพรมตัวสุดท้ายนะครับ ได้ขึ้นมาครับผม พอช่วงเย็นมานะครับก็นี่นะครับมีไซส์นี้ขึ้นมานะครับ 3-4 แต้มนะครับผม ช่วงหัวค่ำนะครับนี่ครับ เล่นกับแมวครับอันนี้แมวที่แพนะครับผม น้องแมวที่แพนะครับ แพก็อุปกรณ์ครบนะครับเตาแก๊สหม้อหุงข้าวเตาแก๊สเตาปิ้งย่างช้อนถ้วยแก้วอะไรครบนะครับผม สุดท้ายฝนก็ตกนะครั ปลากำลังกินเลยนะครับฝนตกนะครับผม ตกก็สู้นะครับ ก็ เหลือตกได้อยู่ประมาณ 4-5 คันนะครับผม นอกนั้นจะเป็นคันที่ว่า มันเป็นมีอะไรเขาเรียกอะไร มัน ล่อฟ้านะครับ มันจะมีสติกเกอร์เป็นรูปสายฟ้าไว้ ผมก็เลยเก็บไว้นะครับ ก็เอาคันที่ว่าตกได้ไปตกอยู่ประมาณ 4-5 คันนะครับ ก็พอฟ้าแรงๆก็ไม่กล้าออกไปเหมือนกันนะครับผม ไม่กล้าเสี่ยงนะครับผม รอฝนซาฟ้าเงียบนะครับ ก็ยังพอมีตัวกินนะครับ ก็เก็บแต้มกันไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับ กินดีกว่าตอนกลางวันนะครับผม เสียตรงที่ฝนตกนะครับ ไม่งั้นน่าจะบันเทิงกว่านี้นะครับผม นี่ครับใส่สวยๆนะครับ กลางคืนนะครับ ฝนก็ตกทั้งคืนนะครับ มาหยุดช่วงตี 5นะครับผม ตอนใกล้จะออกนะครับผม ตี 4:30 ตี 5นะครับ นะครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับ บรรยากาศดีเลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูปลานะครับ ปลาที่ตกได้นะครับ 2 กะนะครับ อุปสรรคก็มีทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยนะครับผม นี่ครับพอได้ ทำกินอยู่นะครับผม นี่นะครับ ก็ ไม่ถึงกับหาบนะครับผมแต่ก็พอได้นะครับ นี่ครับ ชั่งแล้วก็ประมาณ11โลนะครับ11โลนะครับ37แต้มนะครับกับอีก17โลนะครับผม ก็ใกล้ถึงเวลานะครับเก็บเบ็ดแล้วครับผม ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ